สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรื่องการเขียนจดหมายนะครับ จดหมายที่เราจะเรียนมีจดหมายอยู่สองประเภท คือจดหมายกิจธุระกับจดหมายส่วนตัว ในวันนี้นะครับครูจะสอนทุกคนเขียนจดหมายส่วนตัว แล้วก็ไปทำความรู้จักกับจดหมายส่วนตัว แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องการเขียนจดหมายนะครับครูอยากจะถามว่าทุกวันนี้เราใช้อะไรติดต่อสื่อสารกันบ้าง
มีโลกครับ
อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดู ที่ครูมาให้ดูว่าพวกเรารู้จักหรือเปล่าโอเคปะ ทุกคนรู้จักอันนี้ไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ เก่าที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเขาเรียกว่าเครื่องส่งโทรเลข นะครับ รหัสแบบรหัสมอร์สด้วยนะครับเมื่อก่อนเขาจะใช้ส่งกันในทางเรือนะครับซึ่งปัจจุบันยังใช้อยู่ไหม ไม่ใช้แล้วนะครับต่อไป จดหมายต้องส่งผ่านอะไร ตู้ไปรษณีย์นะครับ ต่อไป หลังจากจดหมายที่ต้องเขียนมือก็เริ่มพัฒนาเป็น อีเมลเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เราใช้ส่งผ่านกันระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับต่อไป ใครรู้จักอันนี้บ้าง รู้จักอันนี้บ้าง อันนี้ใครเคยเล่น MSN บ้าง MSN รู้จักไหมรุ่นนี้น่าจะไม่ทันแล้วแต่สมัยรุ่นครูเนี่ยตอนที่ครูเป็นวัยรุ่นเนี่ยทุกคนฮิตมากทุกคนจะต้องมี อีเมลของ Hotmail อ่ะนะครับก็เอาไว้แชทกัน เป็น MSN นะครับ ต่อไปนี่คืออะไร รุ่นนี้ยังทันไฮไฟอยู่ปะ ไม่ทันแล้วนะครับสมัยคุณก็จะเล่นไฮไฟต้องแต่งสกรีนสวยๆเอาเพลงใส่ด้วย ต่อไปอันแรก Facebook ไหนใครห้องนี้ไม่มี Facebook บ้าง จริงนะไม่มี Facebook จริงเหรอ
มี
อะไรนะมี Facebook หรือเปล่าเราอะ
มี
มีหรือเปล่า
มี
มีเปล่า แทบจะไม่มีเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้มี Facebook หมดเนาะ ต่อไปไลน์ โปรแกรมไลน์นะครับใครไม่มีไลน์บ้าง ไลน์นะครับส่วนมากเราก็จะติดต่อสื่อสารกันทางไลน์เนาะ ในเราที่เราจะคุยกันต่อไป Instagram ใครมี Instagram บ้าง เมื่อก่อน Instagram เขาจะมีไว้แค่โพสต์รูปเฉยๆใช่ปะไม่สามารถส่งข้อความหากันได้แต่ปัจจุบัน Instagram สามารถส่งข้อความหากันได้ไหมครับ ได้แล้วนะครับใช้ Twitter ใครมีใครเล่น Twitter บ้างเอาไว้ตามอะไร BNK อะไร GOT7 เด็กเกาหลีทั้งหลายนะครับส่วนมากเขาจะนิยมเล่นอะไรกัน ครับ อ่ะเขาหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับครูจะให้ทุกคนไปรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมาย นะครับ เรื่องการเขียนจดหมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหัวข้อแรกกันนะครับเขาถามว่า จดหมายคืออะไร จดหมายคืออะไรครับเขาบอกว่าจดหมายเป็นการเขียนข้อความติดต่อสื่อสารกันแทนการพูดนะครับ เมื่อผู้รับสารและผู้ส่งสารอยู่ใกล้กันหรืออยู่ไกลกัน แล้วอยู่ข้างกันแล้วต้องเขียนจดหมายคุยกันไหม ไม่ต้องนะครับแล้วก็แค่ เขียนทำไมเสียเวลาพูดใช่ไหมครูไม่ให้คุยกันในห้องก็เขียนจดหมายคุยกันใช่ไหมนะครับต่อไปเนื้อหาขึ้นอยู่กับอะไรครับ วัตถุประสงค์ของใคร ว่าจะติดต่อเรื่องไหนนะครับ หรือว่าจะส่งไปเพื่ออะไร สอบถามเล่าเหตุการณ์ หรือว่าขอความช่วยเหลือก็แล้วแต่นะครับ อ่ะต่อไป เรามาเข้าเรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัวนะครับ จดหมายส่วนตัวคืออะไรใครรู้บ้าง จดหมายที่เขียนว่าเขียนจดหมายระหว่างใครถึงใคร จดหมายส่วนตัวคือจดหมายที่ติดต่อระหว่างบุคคลที่คุ้นเคยกันสนิทสนมกัน เช่นใครบ้างพ่อแม่นะครับ เพื่อนใครอีกญาติพี่น้องต่างๆครูอาจารย์ได้ไหมได้นะครับ ถึงแฟนใช่ไหมครับ แต่ใครเขียนจดหมายหาแฟนบ้าง ไม่มี แล้วใครเคยเขียนจดหมายบอกรักบ้างแบบ ชอบรุ่นพี่คนนี้จังเลย เขียนจดหมาย แบบพักกลางวันไม่กินข้าวเงี้ยแอบไป
ผมชอบ
ใคร โอ้เลย เขียนเพื่อเล่าสอบถามเรื่องราวต่างๆไต่ถามสุขความทุกข์ความสุขส่วนตัวแลกเปลี่ยนข้อมูลที่น่าสนใจระหว่างกันและกันนะครับ ต่อไป เราไปดูรูปแบบการเขียนจดหมายส่วนตัวอันนักเรียนเอาใบงานที่ครูให้ขึ้นมานะครับแล้วดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกต้องมีอะไรครับจดหมายส่วนตัว ที่อยู่ผู้เขียนอย่างที่สองต้องมี สาม คำขึ้นต้นนะครับห่างจากขอบกระดาษทางซ้ายเท่าไหร่1 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยประถมเราก็ต้องทำไมพับกระดาษเคยเรียนไหม ต้องพับกระดาษแบ่งออกไปกี่ส่วนกี่ส่วนนี้นะครับ ต่อไปคำกล่าวสวัสดีทักทาย เนื้อหาคำกล่าวลาคำลงท้ายให้อยู่ในแนวเดียวกับ อะไร ตรงกลางของกระดาษคืออะไร วันเดือนปีนะครับ สุดท้ายให้ลงชื่อผู้เขียนด้วยอันทุกคนดูอันนี้ เลขหนึ่งเลขหนึ่งคืออะไรครับ ที่หนึ่งเลขหนึ่งคืออะไร สองล่ะ สาม อะไรอ่ะดูใหม่สามทำอะไร สามคืออะไร คำขึ้นต้นนะครับสี่คือ อันนี้สี่คืออะไร คำกล่าวทักทายห้าคือ เนื้อหาจะอยู่ตรงไหนครับตรงกลางนะครับ หกคือ คำกล่าวลาหรือว่าคำลงท้ายนั่นเองนะครับต่อไป คำลงท้ายนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงกับอะไรตรงกับอะไรเนี่ย ดีนะครับต่อไปให้ลงชื่อ ลงชื่อใคร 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 ลงชื่อผู้เขียนนะครับ มารยาทนะครับในการเขียนจดหมายนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเขียนสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเราต้องรู้จักมารยาทแล้วก็กาลเทศะด้วยนะครับ อย่างแรกเขาบอกว่าต้องใช้คำขึ้นต้นลงท้ายให้เหมาะสมกับระดับบุคคล นะครับถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้รับจดหมายนะครับต่อไปสองจดหมายต้องมีความ สะอาดไม่ใช่เขียนไปลบไปนะครับลิควิดเต็มหน้ากระดาษนะครับ หรือว่าสีขาวระบายมาบางทีจดหมายนะครับต่อไปเลือกใช้กระดาษและซองที่เหมาะสมกระดาษเขาใช้กระดาษสีอะไรครับ กระดาษเขาใช้กระดาษสีขาว นะครับกระดาษเขาใช้กระดาษสีขาวแล้วก็ซองจดหมายนะครับถ้าเป็นจดหมายส่วนตัวอันนี้จำไว้นะนักเรียนห้ามใช้ ซองจดหมายที่มีตาครุฑนะครับถ้าจดหมายที่มีตาครุฑคือจดหมายที่เอาไว้ส่ง ราชการนะครับอันนี้เป็นข้อห้ามนะ ต่อไปลายมืออ่านง่ายใช้ปากกาไม่ควรใช้ ดินสอนะครับผนึกตราไปรษณีย์ให้ครบถ้วนไม่สอดสิ่งของมีค่าหรือสิ่งอื่นใดลงไปในจดหมายไม่ต้องส่งต่อไปดูนี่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  ดูให้ดีมีอะไรให้ดู อันนี้คืออะไรครับ หน้าซองจดหมายขนาดต้องเท่าไหร่114คูณ162มมคืออะไรอะมมเมตรในคณิตศาสตร์แล้วว่ามมคืออะไร มิลลิเมตรนะครับ ถ้าไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่หนูไปซื้อที่ไปรษณีย์แล้วมันมีขายนะครับ จดหมายซองจดหมายละ3 บาทครับ นะครับขนาดต้องเท่านี้นะครับ เราไปดูชื่อนุชมีมูลดูชื่อใคร ชื่อ และที่อยู่ผู้ฝากผู้ฝากคือใครครับ คนที่ทำไมคนที่ส่งคนที่รับ คนที่ส่งนะครับ อันนี้เขาชื่อเด็กชายอะไรครับ เด็กชายมานะโกมุตธรรมนะครับที่อยู่ก็ต้องมีบ้านเลขที่39หมู่ ตำบล นครสวรรค์ตกอำเภอ เมืองจังหวัด นครสวรรค์แล้วก็รหัสไปรษณีย์อันนี้สำคัญไหมรหัสไปรษณีย์ นักเรียน รู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาต้องเขียนชื่อผู้ฝากไว้ที่หน้าซองด้วย ไม่รู้ครับ
เวลาจดหมายตีกลับ
ฮะ มันนอกมันมากกว่า เขาจะได้รู้ถ้าจดหมายส่งมาหาคนนี้แล้ว ไม่มีใครรับนะครับ จดหมายจะตีกลับมาที่เรา การที่เราเขียนที่อยู่ของคนส่งไปด้วยเนี่ย จดหมายเขาจะได้กลับมาที่เราได้ถูกนะครับ จดหมายเราจะได้ไม่หายนะครับ ตรงนี้อาจจะมีจดหมายสำคัญอะไรเงี้ยครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือในการส่งจดหมายคือรหัสไปรษณีย์นะครับบ้านใครบ้านมันนะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศไทยนี้ใช้รหัสไปรษณีย์เดียวกันนะครับ ของหนองฉางรหัสอะไรรู้เปล่า
61110
61110นะครับ6แล้วก็1 3ตัวแล้วก็0นะครับ อ่ะใครอยู่ร้านสัก ร้านสักรหัสไปรษณีย์อะไร611ใครอยู่ห้วยโค้ดมีไหมใครอยู่ห้วยโค้ดรหัสอะไรครับ61170ใครอยู่อุทัยในเมืองอุทัย ใครอยู่ในเมืองอุทัยครับ หนองมะโมหนองมะโมรหัสอะไร171ครับรหัสไปรษณีย์ก็จะแตกต่างกันไปสุดท้าย ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ต้องติดตรงนี้ไหมไม่ได้เอาไว้ติดรูปนะครับ ตรงนี้ ครับตรงนี้ไม่ได้เอาไว้ติดรูปนะครับ แบบจะได้รู้ใครเป็นคนส่งนะครับ ไม่ติดสแตมป์นะครับ ตาไปรษณียากรนะครับกี่บาท กี่บาท 3 บาท ไม่ติดสแตมป์จดหมายส่งได้ไหม ส่งได้ แต่คนรับต้องเสียค่าปรับนะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องติดหรือเปล่า ติด ไม่ติดได้ไงวะ คนรับถ้าเขารับเขาจะเสียถ้าเขาปฏิเสธการรับมันก็ตีกลับมาหาเราเราต้องเสียเหมือนเดิม
เราไม่เขียนที่อยู่ส่งนะคะ
ต่อไปต่อไปต่อไป โอ้ยไปแล้ว เอากลับสิ ครูจะให้ทุกคนเขียนจดหมายถึงตัวเอง ฟังก่อนทำไมครูถึงอยากให้ทุกคนเขียนจดหมายให้ตัวเองทุกคนในห้องนี้มีความฝันไหมฮะ
มี
ในอนาคตทุกคนอยากเป็นอะไรกันบ้าง ฮะ
เป็นนักกีฬา
จริงๆทุกคนบอกอาชีพแล้วทุกคนมีความฝันไหม อยากเป็นทหารเหรอโก้อยากเป็นทหารเหรอ อยากเป็นทหารเหรอ อยากเป็นทหารอะไรทหารบกทหารอากาศทหารเลยเป็นทหารอะไรครับ เป็นทหารอากาศอยากเป็นอะไรลูก อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไร ยังไม่รู้นะครับทุกคนฟังครูนิดนึงนะครับครูอยากให้ทุกคนนะครับมีเป้าหมายในชีวิตนะครับในการใช้ ชีวิตทุกๆวันนะครับการที่เรามีเป้าหมายในชีวิตเนี่ย มันจะทำให้เรามี เขาเรียกอะไรมีแรงผลักดันนะครับมีความพยายามในการใช้ชีวิตทำทุกวันให้มันดีนะครับ ครูจะยกตัวอย่างครูเนี่ยนะครับเมื่อตอนเด็กครูก็อยากเป็นครูเหมือนกันนะครับครูก็พยายาม ครูก็อยากสอนหนังสือนะครับครูก็เลยเลือกที่จะไปเรียนครู นะครับแล้วตอนนี้ครูก็เหมือนความฝันครูก็เป็นจริงในระดับหนึ่งแล้วครูก็ได้มาสอนหนังสือให้พวกเรานะครับ เหมือนบางวันนะครู นะครับเห็นไหมทุกคนมีเป้าหมายทุกคนมีความฝันนะครับครูก็อยากให้ทุกคน ลองจินตนาการว่าตอนนี้ ชีวิตเราประสบความสำเร็จแล้ว เราอยากจะเขียนจดหมายอะไรไปบอกตัวเองในอนาคตบ้างว่า ชีวิตเรามีอะไรอยู่ตอนนี้
มีพ่อแม่
นะครับ เข้าใจไหมเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษให้นะครับแล้วทุกคนก็ ลองเขียนจดหมายไปถึงตัวเองดูนะครับ
ฟ้า ไร้ดวงดาว ความมืดเท่าบางทีก็ทำให้เห็น ค่า ของความสว่าง ดังดอกไม้งดงามถูกลมพัดปลิวไปกลายเป็นละอองล่องลอยไป แต่คืนใหม่ในยามเช้า อย่าไปคิดวุ่นวาย ปล่อยมันไป เรื่องของวันวานปฏิทิน ยังเตือนให้จำบางวันจะมืดมนบางวันจะสดใส
จดหมายที่ส่งครูมานะครับครูจะกลับไปอ่านนะครับครูก็อยากรู้เหมือนกันว่านักเรียนของครูนะครับอยากจะมีความฝันอยากจะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในชีวิตตัวเองบ้างนะครับ อีกอย่างที่อยากจะฝากไว้นะครับจดหมายเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเชยนะครับอย่าไปคิดว่ามันไม่ทันสมัยนะครับ เมื่อก่อนพ่อแม่เราก็จีบกันด้วยจดหมายนี่แหละพ่อแม่ครูก็จีบกันผ่านจดหมายเหมือนกัน นะครับ การที่เราเขียนจดหมายเนี่ยครูว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเป็นอะไรที่มันคลาสสิกมันเก็บไว้ดูได้ตลอดเวลานะครับครูก็อยากให้ทุกคน ลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ อาจจะเก็บไปหาญาติผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัดคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่มี Facebook ที่เขาไม่มีโซเชียลมีเดียใช้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูโอเคไหม โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดคาบพอดีนะครับหัวหน้าห้องบอกได้ครับ
เรียนหมดทำความเคารพ